กล้วยด่างไม่ใช่พันธุ์มันด่างซื้อกันต้นละแสนสองแสนซุมือต้นละ50 บาทก็มาซื้อแน่นี่
โอ้โห
ทีนี้น้ำมัน
ตัวใหญ่อยู่ด้วยเนาะพ่อเนาะ
ต้นละโลกว่า
อันนี้คือเราเลี้ยงไว้ทำไม
เลี้ยงไว้กิน
เลี้ยงไว้กิน
ปลูกโยปลูกกินคือพอนี่
ครับ
ปลูกอันไหนมันได้กินอันนั้นปลูกกล้วยได้กินกล้วย
ครับ
ปลูกพริกได้กินพริกปลูกบักเขียได้กินบักเขีย
ครับ
บ่ต้องอึดต้องอยาก
ครับ
กันคนขยันบ่อึดกินครับ
ครับครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ สวนสวยๆอีกหนึ่งสวนนะครับ เป็น เชิงแบบผสมผสานนะครับ มีพืชผัก ต่างๆ นานาปลูกไว้รับประทานปลูกไว้กินนะครับ แต่ก่อนจะไปชมสวนสวยๆนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัดพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเยี่ยมชมสวนสวยๆที่ไหนกันนะครับ โอเควันนี้นะครับ พิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านหนองหมื่นทานนะครับตำบลหนองหมื่นทานอำเภออาจสามารถนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนจะมีที่มาที่ไปในการทำสวนแบบผสมผสาน ปะปนกันไปแบบนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพ่อเจ้าของสวนกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
พ่อเจริญจัดสำราญบ้านหนองไม้ทาน
ครับ
อยู่นี่อยู่บ้านสวนสวนจันทร์สำราญ
ครับ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
หนองหมื่นทานบ้านหนองหมื่นทาน
ครับตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองหมื่นทานอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ วันนี้นัดนะครับ ก็จะขอให้คุณพ่อเนาะพาเที่ยวชมสวน
ครับ สวน
แบบผสมผสานเนาะครับ
ปลูกให้ลูกให้หลานกินมีบักเฟกมีกล้วยมีบวบมีหยังเดี๋ยวนี้นานี่พระท่านได้ปลูกผัก
พื้นที่ในการปลูกนี่มี
โอ้ยเป็น
เท่าไหร่พ่อ
ประมาณ 2-3 ไร่พุ่นแหละ
2 ไร่ 3 ไร่ติ
ครับ
เอ้ามันคือมีที่มาที่ไปอะไรยังไงพ่อก้อนจะมาเป็นแบบนี้มัน
แล้วก็
เป็นอะไรมาก่อน
ซื้อทีมันก็เป็นป่า
ครับ
เอากับมาบุกเบิกออก ทำสวน
ครับ
การเกษตร ก็คิดพอเพียงเฮ็ดปลูกกินซื่อๆปลูกกล้วยไว้ให้ลูกให้หลานกิน
ครับพ่อทำมาจักปีแล้วพ่อนี่
หลายปีแล้ว10 ปี 20 ปีแล้ว
ปีนี้พ่ออายุจักปีครับ
74 ปีแล้ว
74แล้ว
ครับผม
โอ้โห
นี่แหละ
ไปดูกันเลย มันมีอะไรยังไงอันนี้
นี่ป้ากล้วย
กล้วยอะไรพ่อ
<coughs> กล้วยน้ำว้า
น้ำว้าบ้านเราเนี้ยนะเนาะ
กล้วยอีอองบ้านเฮาเอิ้นกล้วยอีออง
มาลีอ่องใช่ไหม
กล้วย
แต่เขาเรียกว่ากล้วยอีออง
อีออง ภาษากลางเขากล้วยน้ำว้า
โอ้
นี่กล้วยน้ำว้า
โอ้โห
นี่เครือมันน่ะ
ลูกมันตรงเนาะพ่อเนาะ
มันเพิ่งสิเป็น
อ๋อ
ต้นเครือมัน
อันนี้ระยะเวลามันกี่ปีกี่เดือนนะพ่อกว่าจะได้
ก็ต้องเป็นปีมันถึงออกลูก
กินได้ รับประทาน
นี่ปีกล้วยมันออก
ครับ
ดอก นี่สวน
ดินที่นี่เนี่ยมันเป็นดินอะไรพ่อ
มันก็ดินทราย
เป็นดินทรายล้วนเลยเหรอ
ดินทรายล้วน
เอาแล้วมีการจัดการหรือว่าการบำรุงดินแบบไหน
ปลูกธรรมชาตินี่แหละ ไม่ได้บำรุงดินดอกปุ๋ยธรรมชาติใส่
ปุ๋ยธรรมชาติเลยใช่ไหมพ่อ
นั่น เคี่ยวมันเนี่ย ปลากล้วยเคี่ยกล้วย
โอ้ อันนี้มันกล้วยอะไรล่ะพ่อ
กล้วยน้ำว้าเหมือนกันนั่นแหละ
เอาทำไมมันสูงมันยาวอย่างนี้ล่ะ
มันสูงมันต้นมันงาม
ครับ
ต้นงาม
พอได้ใส่ปุ๋ยอะไรมันไหมเนี่ย
บ่
ไม่ได้ใส่เลย
ปลูกธรรมชาติ
ปลูกธรรมชาติไปอย่างนี้เลย
ปลูกปล่อยไปมันก็ตัดใบมันลงเป็นปุ๋ย ทับถมกันลงไป
ครับ
สมประสานพ่นบางนาวมันเป็นหน่วยพ่นป้าบางนาวอยู่พุ่น
ครับ
ปลูกสมโอปลูกหยังพอได้กิน
ครับ
สมโอพันธุ์ทองดีนี่ลูก
พันธุ์อะไรนะพ่อ
พันธุ์ทองดี แซ่บอร่อยนี่หวาน
ครับ
พันธุ์ทองดี
สมโอพันธุ์ทองดี
ปลูกกิน
เอาอันนั้นเลี้ยงอะไรไว้นะพ่อ
ปลา
เอาไปดูหน่อยสิ มันเป็นปลาอะไร
ปลาดุกเลี้ยงไว้กิน
โอ้โห เลี้ยงไว้กี่ตัวเนี่ย
โอ้ยที่แรกก็เป็น200 300 400นั่นแหละมันก็เหลือแค่20-30 ตัวมันตัวโตมัน
ครับ
นี่ปลาดุก
โอ้โห
อันนี้น้ำมันเยอะ
ตัวใหญ่อยู่ด้วยเนาะพ่อเนาะ
ตัวละโลกว่า2 โล
เลี้ยงไว้กี่ปีกี่เดือนแล้วล่ะพ่อเนี่ย
เลี้ยงปีหนึ่งแล้ว
ได้ปีหนึ่งแล้ว
ครับ
อันนี้คือเราเลี้ยงไว้ทำไม
เลี้ยงไว้กิน
เลี้ยงไว้กินเอง เลี้ยงไว้กินในสวนเราเนี่ยแหละนะ
เลี้ยงกินยุดสวนนี่แหละ
โอ้ไปเอาแนวคิดแบบนี้มายังไงพ่อถึงอยากทำเป็นแบบผสมผสาน
โอ้ยก็ปลูก โยปลูกกิน
ปลูกไว้กินเองนี่แหละ
ปลูกกินเองบ่ได้ ให้ลูกให้หลานกินนี่ก็
พ่อทำจักคนเหรอพ่อ
ส้มโอ โอ้ยตากับยายนี่แหละลูกก็ไปเรียนหนังสือเบิด
ครับ โอ้ส้มโอมันกี่ปีแล้วล่ะมันถึงได้ลูกดกลูกงามขนาดนี้
นี่แล้ว หลายปีแล้ว นี่เดี๋ยว
เอามันกินได้แล้วเลยพ่อ
นี่จะปิดไปให้กินดูเดี๋ยวไปปาดกินอร่อย
ครับ
นี่ลูกส้มโอ
เฮ้ย อันนู้นก็เลี้ยงไก่
น้ำไก่ไข่ก็มี
ไก่ไข่ก็มีด้วย
มะนาวก็มี ป่าสักก็มี
โอ
โน่นก็ป่ากล้วย
้
นี่ส้มโอ
โห อันนี้พ่อปลูกสักไว้ทั้งหมดกี่ต้นพ่อ
ป ลูกเป็นร้อยพุ่นแหละมันเหลือเท่าไหร่บุ ร้อยกว่าต้น
<laughs>
ปลูก
ปลูกเป็นร้อยที่ตายบ้างอะไรบ้างดิ
มันก็สิเหลืออยู่
มันไม่ที่ระยะการปลูกนี่มันประมาณนี้ใช่ไหมพ่อมันไม่ที่หรือว่ามันไม่ห่างไปใช่ไหม
ครับมัน ครับผมเอากาวปลูกไปจังซั่นแหละ
ครับ
ปลูก
พอ
เพียไว้จะ
แนวเฮ็ดไปเนาะ
ให้ลูกให้หลานใส่
อันนี้ก็เลี้ยงไว้สองตัวนี่บ่พอ
โอ้ยเนี่ยไก่ลูกเอามาให้แล้วก็ กินกัน
ครับมันตีกันบ่
ปล่อยมันใส่กัน นี่ครับนี่ไก่บักนาวปลาอยู่ข้าวหน่อไม้มีเบิดปลูก
ครับ มะนาวนี่เป็นมะนาวพันธุ์อะไรเหรอพ่อ
อันนี้ไล่เม็ดหมู่หนึ่งมันมะนาว กินน้ำมะนาวเขาเฮ็ดไอ้นั่นลูกเอามาให้ปลูก
ครับ
ปลูกไว้พ่นไปท้ายเอาลูกมันผลดกดก
โอ
มะนาว
้
อันนี้ไล่เม็ดมันก็จะ หมดลูกแล้วนั่น
คล้ายๆพวกพันธุ์ทุนเกล้าไหมพ่อ
อะไร
ที่ไร้เม็ด
ไล่เม็ด
ครับ
เสือมาอันนี้มะนาวกินไอ้นี่ มะนาวกินน้ำกิน กับน้ำอุ่นน้ำร้อน
ครับ
เขาเรียกมะนาวอะไรไม่รู้
มะนาวแป้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่มะนาว
ทำแรกๆเป็นยังไงพ่อ
แล้วก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละเลี้ยงไก่ไว้ก่อนเลี้ยงหมูเดี๋ยวนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
ครับ
แต่ก็เลี้ยงหมูเดี๋ยวนี้เอาไก่ไข่มาเลี้ยง20-30 ตัวพอได้กิน
ได้กินกินทันอะไรปะ
กินในครอบครัวไปกินเลี้ยงก็ขาย
ครับค่ายแพ่งจักบาท
แผงละ120 บาท
แพ่งละ120ใช่ไหมพ่อ
ครับแต่ว่าออกมานี่พอท่านกันก็เอาไปหมด
<laughs>
นี่ละ
แล้วสรุปแล้วมันได้กินหรือมันได้ค่ายกันแน่
ทั้งกินทั้งขาย
ล่ะ
เมื่อก่อนเลี้ยงหลาน
<laughs> ครับ
เลี้ยงหลานก็เลยเลี้ยงไก่ไข่
แล้วได้ค่ายเป็นส่วนมากกว่ากินว่างั้นเถอะ
ก็ให้หลานได้กิน เลี้ยงกินกับขายเขามาซื้อกับขาย
เพราะเรากินไม่ทันเนาะ
ครับผม คนเก่าเขาไปปลูกกับสวนกล้วยคือกันล่ะ
โอ้ไปดูไก่กันไปดูไก่ไข่ไก่ไข่นี้มีจักโตพอ
ไก่ โอ้ยมีเหลือประมาณ20พี่ทางนี้ทางนี้
เอามันเข้าทางไหนล่ะพ่อ
ทางนี้ทางนี้ นี่น้อยนาก็สุก กินไปเรื่อยๆ
เอาเราเอาอะไรเป็นอาหาร
ซื้ออาหาร
ไก่ไข่ เป็นอาหาร แล้วก็ เรามีอาหารลดต้นทุนอะไรไหมพ่อ
นี่ก็หญ้าแถวนี้แหละ
อ๋อสับให้มัน
หญ้าให้กิน
โอ้โหเลี้ยงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เงยเหลือ20 ตัวแต่กินเลี้ยง30มันก็ตายมันเฒ่า
ครับ
2 ปีแล้ว
อู้ ได้กินไข่ทุกมื้อ
กินทุกมื้อ
ได้มื้อจาก
แต่กี้มันก็มื้อละ20เดี๋ยวนี้มันก็มื้อละ10
ใบจากฟองพอ
กว่า
ครับ
ฟอง มันเฒ่าแล้ว
ครับจักปีแล้วล่ะพอไก่นี่
2 ปีแล้วนี่
2 ปีแล้วติ
แต่ว่าไข่บ่เศร้าเทียไข่ซุมื้อ
ครับ
ไข่ทุกวัน
มันมีการตายมีอะไรมีโรคไหม
มีตาย ตายตัวไหนตายแล้วก็ฝังใส่
ฟังติ
ต้นไม้
มันมีโรคไหมพ่อ
บ่มันตายเฒ่าเอียงตอดมัน
ไก่นี้เขาแจกมาหรือว่าเราซื้อเอา
ซื้อ
ตอนเราซื้อนี่โตจักบาทพอ
ตัวละ190 บาท
โอ้ซื้อตาม Facebook
ซื้อเขามาส่งซื้อตะฟาร์มเขา
ครับ โอ้
เนี่ย
190ทางนี้มันเป็นอะไรแล้วพ่อ
เขาบ้านเขา
อ๋อเป็นส่วนอีกทีหนึ่งใช่ไหม
เลี้ยงไก่ ส วนคนอื่น
อ๋อ
เขาเลี้ยงไก่ตีไก่ชนไก่ทุกอย่าง
ครับ ครับ แนวคิดนี่ตอนเราทำใหม่ๆเป็นยังไงพ่อ
เราก็
อย่าไปทางนี้ก่อนพ่อ
คิดปลูกโยปลูกกินนี่แหละ
เดิน ครับ
ต้นมะละกอ พริกนี่
ครับ
ปลูกกินบ่ได้ปลูกเพียขาย
ครับ
หน่อไม้หน่อได้ปลูกเบิดปลูกเบิดสวน
ครับ ก็คือเราก็หลักๆเราปลูกไว้กินเนาะ
ปลูกไปกิน สม
เอาหลังจากทำไปแล้วพ่อคิดว่ามันดีไหมเนี่ย
โอก็ได้ขาย ก็ดีมันบ่ได้ซื้อ
ครับ
บักแข้งบักเขียวก็ บ่ได้ซื้อ
มันดีอยู่ที่
เศรษฐกิจพอเพียงนี่บักนาวมันก็ล้น
เอาแล้วเวลาถ้ามันเยอะๆเนี่ยเวลาเราจะเอาไปขายนี้เราไปขายที่ไหนล่ะพ่อ
โอ้ยเขามาซื้อเอารถ
เข้ามาซื้อเอาที่บ้านเลย
กล้วยมันเนี่ยเวลามัน แก่มากเขาก็มาซื้อ ช่วงนี้มัน เพิ่งออกดอกเพิ่งออกเขี้ย
ครับ เอาก่อนที่จะมาทำเนี่ยพ่อมีอาชีพทำอะไรยังไงมาก่อนไหมพ่อ
โอ้ ทำหน้า
ทำนาดิ แล้วมันเป็นยังไงมันประสบผลสำเร็จดีกว่าทำแบบนี้ไหมพ่อ
ทำหน้าถ้าทั่วเมืองนี่ก็ทำหน้าคือกันกับปลูกอันนี้ก็ปลูกกินบักแข้ง
ครับ อันนี้ครับ
พริกอันบักแข้ง
ปักแข้ง
ว่าเนาะอัน
มะเขือพวงใช่ไหม
บักเขียพ่วง
ครับ
หัวใส่แกงเผ็ดแกงนั่น
เอาไว้ต้มยำทำแกงแล้วนี่แหละ ครับ เอาก่อนจะทำนี่พ่อคิดโดนไหมเนี่ยคิดนานไหม
ไม่ได้คิด ทำเอง
<laughs>
นี่กล้วยเล็บมือนาง
ก็คืออยากทำก็ทำเลย
ปลูกเองเขาไม่ได้ไปเลี้ยนไม่ได้หยังปลูกเอาเองเฮ็ดเอาเอง
ไม่ได้ไปหาความรู้ที่ไหน
บ่
ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮ็ดเอาเอง
ครับ
บ่ได้ไปปรึกษาผู้ใดมีทีก็ เอาจอบขุดเอาก็แยกนอมันออกที่แรกก็ซื้อนอเข้ามาปีแรก
ครับ
นอละ10 บาท20 บาท
อ๋อก็มีซื้อเหมือนกัน
ซื้อปลูกที่แรกปีแรกเนี่ยซื้อนอมันมากกล้วยอ่ะ
ครับ
บ้านนี้เขาก็มาขยายเองบ่ได้ซื้อ
ครับ
นี่มาเขาก็ขุดไปขายเองปลูกเอง
ปีนี้พอ74ยังแข็งแรงอยู่เนาะ เฮ็ดไหวอยู่ไหมวันนี้
ไหว
ยังเฮ็ดไหวอยู่นะ <laughs> ป๊าด
มื้อเช้าก็ไปว่านปุ๋ยเขาสอบหนึ่ง
เอา
เช้า
รู้สึกยังไงได้มาทำแล้ว
ก็ดีเวลาลูกหลานมากก็ได้เปิดอยู่กิน
ครับ
ได้กินบ่ได้ซื้อ
ครับ
เหลือกินก็ลูกหลานก็เอาเมียกินบ้าน
ครับ
ว่าหอดกล้วยด่างวะนี่
อ่ะอันนี้มันคือกล้วยอะไรพ่อกล้วยเป็นโรค
กล้วยด่างไม่ใช่พันธุ์มันด่างที่เขาซื้อกันน่ะ
<laughs>
เขาซื้อกันต้นละแสนสองแสนซุมือต้นละ50 บาทก็มาซื้อเนี่ยนี่
เอาแม่นอยู่บ่
นี่กล้วยด่างเนี่ยนี่
กล้วยด่างบ่
พันธุ์ด่างนี่นอมันกระด่างนี่
ว่า
นี่ทายเอาแต่แม่นี่
ว่า
เอาออกตรงไหนแน่นี่ไปซื้อกล้วยด่างว่าซั่น
ว่าเอา
ต้นละ500ขาย200ก็ขายว่าซั่น
ว่า
พ่นท้ายเอาหุ่นนั่น
บ่แม่นกล้วยเป็นโรคแม่นบ่
บอยนี่นอมันกระด้างนี่ เอามาใต้ หนองบัวลำพู
ครับ
นี่ละกล้วยด่างนั่น
โอ้
ว่ามันกล้วยธรรมดาเด้นั่น
ครับ เอาก่อนจะจากไปพ่อมีแนวคิดอะไรฝากถึงผู้ที่กำลังเฮ็ดเกษตรบ่
ให้ลูกให้หลานปลูกอยู่ปลูกกินคือพอนี่ปลูกอันไหนมันได้กินอันนั้นปลูกกล้วยได้กินกล้วย
ครับ ครับ
ปลูกพริกได้กินพริกปลูกบักเขียได้กินบักเขีย
ครับ
บ่ต้องอึดต้องอยาก
ครับ
กันคนขยันบ่อึดกินครับ
ครับ
บ่อึดกิน คนขี้ขลาดจังบ่พออยู่พอกิน
ครับ
นี่ส้มโอก็ปลูกซื้อต้นละ50 ขายลูกละ20
ครับ เวลาพ่อขายลูกเท่าไหร่นะ
ลูกละ20
ลูกเท่านี้นะ20โอ
ขาย้ให้ ลูกหลานกินไป
ครับผมโอเคครับ
มาชิมดูอร่อย
ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
มึงเห็นเลย
ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับ จะไปเยี่ยมชม สวนเกษตรแบบผสมผสานไร่นาสวนผสมแบบนี้ที่ไหนนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก่อนจะจากไปนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นัดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นัดพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ไปเยี่ยมชมสวนสวยๆแบบนี้ที่ไหน วันนี้นะครับนัดนะครับกับคุณพ่อนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม